ทำไมไม่สมัคร YouTube Premium โบ
เพลงดนตรี
Happy Birthday
intro มาแล้ว
เข้าแล้วจ่ารอ
Happy Birthday
ไม่ใช่ ร้อง Happy Birthday
ปาเหมือนน้องเลยนะ
ซื้อมา200 ได้ฟรีด้วย
ต่างผสมกัน
เสียงคุยครวญ ที่สะเทือนพื้นระทม ค่ำคืนฟื้นคมใจเหงา คุยคำครวญที่หวนนึกถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนายหน้าจากเจ้า สู่เทพมหานคร ตัดร้อนตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าฟ้า เทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้ากลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดาราสูงส่ง ที่พลอยปลื้มน้องจะลืมพี่ลง อย่าเลิงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่ครางลมอ่อนโอน ต้นตาลเดียวจูบพื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง คุยบรรเลงเจ้ารักฟังเพลงที่บาง กลอยเอ๋ยอย่าลาร้า หนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอ
ตบเลยไม่ต้องเกรงใจ
โอ้เจ้ากลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกยา ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่า เริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่ครางเขาลงอ่อนโอน ต้นตาลเดี่ยวจูบพื้นดินตม ดังคนสูญสิ้นความหวัง ขลุ่ยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงที่บาง กลอยเอ๋ยอย่าลารัก หนุ่มเดิมบางสุพรรณลง คอ
แม่ที่บ้านใส่ไปบ้าง
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ครับผมเพลงนี้โอ้โหไม่ร้องประมาณ2 ปีได้แล้วมั้งตั้งแต่ตอนประกวดเป็นแชมป์แล้วก็ไม่ได้ร้องเพลงนี้เลยวันนี้ร้องวันแรกแล้วก็ ทั้งซ้อมทั้งจริงไปเลยเมื่อกี้ ขอบคุณมากครับ ตั้งใจมอบให้คุณแม่เลยครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายไหมถ่ายไหม ถ่ายก่อน โอ้ย
หวานเยอะ
หอมได้นะ อ่านหอมได้นะ หอมแม่ได้
เดี๋ยวแม่ร้องไห้น้ำตาไหลนะ
เดี๋ยวแม่ร้องได้ หอมแม่ได้นะ
นะครับ
หอมแม่หน่อยดิ
แม่หมอหอมลูกหน่อย
หอมลูกหน่อย ถ่ายทันป่ะถ่ายทันป่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายทันไหม ทันไหมทันไหม ทันเปล่า
ทันไหมทันนะ
เดี๋ยว
เอาใหม่ทีเอาใหม่ที
อ่ะแช่ไว้5 นาที ลูก
แม่อามอย่าอิจฉาแม่อาม
แม่
แม่จะหอมพ่อ
หอมมา 21 ปีแล้วไม่มีใคร
หอมทุกวัน หอมทุกวันไม่เชื่อ
โอเค
มากลาง
โอเค โอเค
เป่าเค้ก
โอเค
ไม่มีเค้ก
ไม่มีเค้ก ไม่ต้อง
ไม่มีเค้กก็เด็กก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แต่แม่หมอ
ขอบคุณมากครับครับ ครับถ่ายรูปรวมไหมฮะ
ถ่าย
ได้เลยฮะ
ทุกคนถ่ายรูป
ให้แม่หมอก่อนครอบครัวแม่หมอก่อนให้แม่หมอ
ครอบครัวแม่หมอเชิญค่ะ
ต้อง
ได้ได้
ไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องให้ถ่าย เวลาน่าจะพอ ญาติเชิญก่อนนะคะญาติเชิญเลยค่ะ พี่ต้อมพี่ต้อมเชิญค่ะ ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป